สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูมีรถ สิบ ล้อดัมคันนี้มาแนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น HIno Victor ห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ปี หกห้า ค่ะ ปีสูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหน้ากันเลยดีกว่า คันนี้นะคะ แต่งกระจกนาซามาให้แล้วเรียบร้อย แถมมีหนวดกุ้งมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันเลย เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Common Rail นะคะ ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ บอกเลยว่าทันสมัยมากๆ อ่า และตัวนี้นะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ คันนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าเก็บงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีสวยมากนะคะ ไม่ได้เก็บแค่ตัวกระบะนะ เก็บสีล้อกระทะมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบสิบน็อตแข็งแรงทนทานแน่นอน และนี่เลยนะคะ เป็นขาดำตะกแตนนะคะ เป็นขาที่เขานิยมใช้กันเยอะมากที่สุดเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวหนูพาไปดูสเปคกระบะกันเลยดีกว่า ไปเลย สเปคกระบะอันนี้นะคะ อยู่ที่ความยาว หกจุดหนึ่ง กว้าง สองจุดห้า และสูง หนึ่งจุดสี่ ค่ะ และนี่นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ หนูบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ สวยคุ้มนะคะ ปีปียังสูงอยู่เลยพี่ และความจุของถังน้ำมันเครื่องนี้นะคะ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ ลิตรค่ะ ไปเดี๋ยวหนูพาไปดูข้างในรถกันเลย let's go ค่ะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่ภายในรถแล้วนะคะพี่ หนูบอกเลยว่าโคตรใหม่อ่ะ ข้างบนนี้แบบ ใหม่มากนะคะ และข้างหลังนะคะ สามารถนอนได้เลย และนี่นะคะเบาะข้างหน้านะคะ สามารถนั่งได้สองคน นะคะ โคตรใหม่อ่ะพี่ คันนี้ มาเดี๋ยวมาดูคอนโซลข้างหน้ากันเลยดีกว่า นี่คอนโซลนะคะ ใหม่ๆกริบๆเลย มีช่องเก็บของด้วยนะคะพี่ขา และเครื่องปรับอากาศของคันนี้นะคะ เป็น Air Denso นะคะ มาตรฐานจากโรงงานเลยค่ะ เกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกเก้าเกียร์ค่ะ ทดพิเศษแปด Synchromesh นะคะ และคลัตช์ของคันนี้นะคะ เป็นแบบแท่งแผ่นเดียวนะคะ มีสปริงตัวหนอนค่ะ ระบบเบรกของคันนี้นะคะ เป็นแบบลูกเบี้ยวนะคะ ลมดันล้วนสองวงจรอิสระค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไมล์กันเลยดีกว่า ไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นค่ะ ใหม่มากเลยค่ะ ปีหกห้า และฮีโน่ของเรานะคะ ยังมีระบบ เอ บี เอส นะคะ เป็นระบบป้องกันล้อล็อกด้วยนะคะ อ่าอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเปิดราคาที่หน้ารถกันเลย let's go สิบล้อดัมคันนี้นะคะ หนูเปิดราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท พี่ฟังไม่ผิดค่ะ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาทนะคะ ราคาคันนี้นะคะ เป็นราคาตามสภาพนะคะพี่ ถ้าพี่อยากได้ราคานี้นะคะ พี่ต้องรีบโทรมาเลยที่เบอร์ และอย่าลืมนะคะ มาซื้อหรือมาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างาน รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม แล้วเจอกันนะคะ